ครับก็ตอนนี้ก็แข่งขันจบแล้วนะครับผมอย่างคันนี้นะครับวันนี้ก็จบอันดับที่สามนะครับ สิ่งที่สำคัญไม่ได้ก็คือนอกจากเรื่องน้ำมันเครื่องซิกนะครับก็จะมีเรื่องเทอร์โบนะครับเทอร์โบคันนี้อย่างที่ผมบอกว่าใช้เทอร์โบใบส้มแล้วก็ เพิ่งมาจอดนะเดี๋ยวเราให้ทุกคนได้เห็นนะว่าเทอร์โบคันนี้เป็นเทอร์โบใบส้มแบบจริงๆไม่มีการโมเพิ่มนะผมเอาแบบ standard ที่ ขายลูกค้าก็คือมาจับใส่ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวรอน้องแกะดูนะครับ เรามาดูสภาพกันสดๆนะครับผมหลังจากแข่งขันไปนะครับ เดี๋ยวดูสภาพกันนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าใช้ ตอนแข่งก็คือ boost อยู่สี่สิบห้าปอนด์นะครับ ต้องบอกว่าในสนามตอนนี้หลายๆคันน่ะก็คือเริ่มใช้เทอร์โบที่มันใหญ่ใหญ่มากนะประมาณห้าสิบกว่ามิลนะครับแต่ว่าผมยังเชื่อประสิทธิภาพของเทอร์โบใบส้มนะว่ามันยังพอสู้ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าสู้ได้เช่นเช่นกัน นี่นะครับเรามาดูสภาพเทอร์โบนะครับ boost สี่ห้ายืนยืนพื้นนะครับสภาพใบยังสวยนะครับแล้วก็ยังแน่นนะครับ เพราะว่าน้องคนขับก็คือที่แจ้งมาบอกว่า ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย boost นิ่งๆเลยสี่ห้าปอนด์ไม่มีเสียงวีดไม่มีเสียงอะไร รั่วออกมาเลยนะครับอันนี้โบก็ยังหมุนลื่นนี่นะครับ หมุนลื่นเลยแน่นๆนะครับ ครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับรถทุกคันที่ในทีมที่ผมใช้คือเรื่องน้ำมันเครื่องซิกนะครับน้ำมันเครื่องซิกตอนนี้ทุกคันเนี่ยผมเปลี่ยนมาใช้น้ำมันเครื่องซิกตัว racing นะเพราะว่าทุกวันนี้ รถแข่ง circuit เนี่ยแรงม้าจะยืนพื้นอยู่ประมาณห้าร้อยแรงม้านะครับก็เลยต้องใช้น้ำมันเครื่องที่ทนความร้อนสูงเพราะว่ารถแช่ยาวตลอดเวลานะครับเราก็เลยต้องเอาเรื่อง น้ำมันเครื่องตัวซิก racing นะเพราะตัวนี้ที่ผมได้ไปโรงงานแล้วนะครับก็จะเห็นว่า flash point มันอ่ะค่อนข้างสูงนะครับคือสองร้อยองศาเนี่ยยังไม่ไม่มีไอออกมาเลยนะครับค่อนข้างโอเคนะครับก็เลยคันนี้ก็จะมีหลักๆคือใช้น้ำมันเครื่องซิกนะครับแล้วก็เทอร์โบใบส้ม ชุดท่อไอเสียก็จะเป็นชุดท่อไอเสียของทางนิโตะนะครับผม ส่วนผลิตภัณฑ์ของแต่งไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ปั๊มระบบน้ำมัน ไล่ข้างบางส่วนก็คือจะมาจากของ พี เอส ซี นะครับ แล้วก็เรื่องการจูนก็หลักๆก็จะเป็นเป็นผมที่เป็นคนจูนนะครับส่วนกล่องเนี่ยแต่ละคันก็อาจจะ ใช้ไม่เหมือนกันนะครับตามสไตล์ ของที่มีนะครับไม่ใช่ตามสไตล์นักแข่งนะครับเพราะบางทีก็มี ขับบางคันก็มีกล่องพ่วงนะครับบางคันก็กล่องพ่วง อี ซี ยู บางคันก็กล่องพ่วง Pro Speed ก็จูนร่วมกันได้หมดนะครับ โอเคครับก็ฝากติดตามกันในสนามหน้าเราไปแข่งกันที่ บางแสน